สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยผู้อาวุโสเสวียนกล่าวว่าดีมากอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าหลงเสี่ยวเหยาอยู่ที่นี่ในนามของหอมิงเต๋อนอกจากนี้ยังมีพรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่องจางเผิงนี่เป็นเรื่องที่ไม่ปกติมากหลงเสี่ยวเหยาจากจักรวรรดิโต้หลิงเขาไม่น่าจะเข้ากับพวกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราถ้าหากว่าเขาถูกใช้โดยจักรวรรดิสุริยันจันทรามันหมายถึงปัญหาใหญ่ทันใดนั้นฮั่วหวี่เฮาก็คิดถึงความเป็นไปได้เขาเอ่ยถามว่าผู้อาวุโสเสวียนท่านคิดว่าพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรเกี่ยวข้องกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เราค้นพบหรือไม่บางทีมันอาจจะถูกสร้างขึ้นโดยจักรวรรดิสุริยันจันทราผู้อาวุโสเสวียนขมวดคิ้วและกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ข้าสังเกตเห็นว่าหลงเสี่ยวเหยายังคงใส่ใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกับผู้อาวุโสมูมิฉะนั้นพวกเจ้าทุกคนคงตายไปนานแล้วก่อนที่เราจะไปถึงพวกเจ้าข้าไม่คิดว่าจะมีใครสามารถท้าดวลกับพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรได้แม้แต่ตัวผู้สือก็ไม่สามารถเทียบกับเขาได้ว่าหวีเฮากล่าวว่าข้ารู้สึกว่าพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรคนนี้เป็นคนที่รักษาสัญญาเขามาเพื่อวัสดุที่หายากและมีค่าที่ข้านำมาด้วยอย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจที่จะยอมแพ้หลังจากที่เขาพ่ายแพ้เราสามารถใช้ประโยชน์จากบุคลิกของเขาในด้านนี้ได้หรือไม่ผู้อาวุโสเสวียนใส่หัวและตอบว่าพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรอยู่มาสองร้อยปีแล้วมันไม่ง่ายที่จะรับมือกับเขาอย่างไรก็ตามข้ามั่นใจว่าเขาจะไม่โจมตีโรงเรียนเสือไหลเคอร์เมื่อก่อนเขาได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ในตอนที่เขาคุ้นเคยกับผู้อาวุโสมูและยังเรียนที่โรงเรียนเสือไหลเคอร์ของเราเป็นระยะหนึ่งอีกด้วยโรงเรียนเสือไหลเคอร์ถือได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณของเขาตราบใดที่เขาไม่ได้เป็นวิญญาจารย์ปีศาจข้าก็ไม่คิดว่าเขาจะไม่เป็นคนตอบแทนความเมตตาด้วยความอกตัญญูได้หลังจากตรวจสอบภูมิหลังของพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรแล้วว่าหวีเฮาก็รู้สึกหนักใจเล็กน้อยเหมือนเวลาและกระแสน้ำไม่เคยรอใครเขาห่างไกลจากความสามารถของบุคคลที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงหลังจากที่ผู้อาวุโสมู่จากไปบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดของโรงเรียนเสือไหลเคอร์คือผู้อาวุโสเสวียนด้วยความสามารถระดับ เก้าสิบแปด ของผู้อาวุโสเสวียนในฐานะพรหมยุทธ์สูงสุดเขาแข็งแกร่งพอที่จะทำให้เกือบทุกคนหวาดกลัวได้อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของตูปู้สือและหลงเสี่ยวเหยาทำให้เสถียรภาพของโรงเรียนเสือไหลเคอร์สั่นคลอนอย่างมากว่าหวีเฮาต้องการที่จะสนับสนุนความแข็งแกร่งของเขาเพื่อความปลอดภัยของโรงเรียนเสือไหลเคอร์อย่างไรก็ตามเขารู้ว่าเขาไม่แข็งแกร่งพอวิธีเดียวที่เขาจะสามารถไปถึงระดับนั้นได้คือการฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและในตอนนี้ภายใต้การนำของผู้อาวุโสเสวียนกลุ่มของพวกเขาก็ลงจอดห่างจากเมืองเสือไหลเคอร์ไม่กี่กิโลการป้องกันของเมืองเสือไหลเคอร์ค่อนข้างแน่วแน่แม้แต่ผู้ที่มาจากเมืองนี้ก็ไม่กล้าที่จะบินเหนือมันเกรงว่ามันจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดและสิ่งนี้ก็นำไปใช้กับสมาชิกของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ด้วยเมื่ออาวุธวิญญาณพัฒนาขึ้นอาวุธวิญญาณประเภทป้องกันทุกประเภทได้รับการติดตั้งในเมืองเสือไหลเคอร์และโรงเรียนเสือไหลเคอร์และในตอนนี้พวกเขาก็ได้เดินมาถึงหน้าประตูโรงเรียนเสือไหลเคอร์แล้วเมื่อฮั่วหวีเฮาเห็นประตูโรงเรียนเสือไหลเคอร์เขาก็เริ่มน้ำตาคลอเบ้าสำหรับเขาแล้วนี่ไม่ใช่แค่โรงเรียนที่ให้การศึกษาสั่งสอนและเลี้ยงดูเขาแต่มันคือบ้านของเขาตอนนี้เขาคิดถึงโรงเรียนเสือไหลเคอร์และทุกคนจากโรงเรียนเสือไหลเคอร์ผู้อาวุโสเสวียนพูดว่าทุกคนสามารถกลับไปพักผ่อนได้วีเฮาเจ้าสามารถอยู่ที่หอเทพสมุทรได้ชั่วคราวข้าจะจัดหาที่พักให้เจ้าหลังจากกิจกรรมในอีกไม่กี่วันสิ้นสุดลงหอพักเดิมของเจ้าบนเกาะเทพสมุทรได้ถูกมอบให้กับคนอื่นแล้วว่าวีเฮารู้สึกสับสนเขาเอ่ยถามว่ากิจกรรมงั้นเหรอกิจกรรมอะไรเหยียนเศร้าเจอเห็นสิ่งที่เขาคิดเขายิ้มและพูดว่าเจ้าเด็กโง่เจ้าลืมไปแล้วเหรอถึงเวลาทดสอบฝ่ายไหน ของนักเรียนฝ่ายนอกว่าหวีเฮาจำได้หลังจากที่เหยียนเซาเจ๋อพูดถึงมันมีการทดสอบไปที่ฝ่ายในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทุกปีเป้าหมายคือนักเรียนระดับอาวุโสในฝ่ายนอกนอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่มีความสามารถคนอื่นๆจากโรงเรียนอื่นๆที่ต้องการเข้าไปที่ฝ่ายในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์พวกเขาสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อเข้าร่วมการทดสอบพร้อมคำแนะนำจากโรงเรียนของพวกเขาถ้าหากว่าพวกเขาผ่านการประเมินพวกเขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับนักเรียนจากโรงเรียนอื่นที่จะผ่านการทดสอบนี้เนื่องจากสาขาวิญญาณยุทธของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นดีที่สุดในทวีปถ้าหากว่ามีนักเรียนหนึ่งหรือสองคนจากโรงเรียนอื่นที่สอบผ่านก็ถือว่าดีมากส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีนักเรียนภายนอกเข้ามาเมื่อฮั่วหวีเฮาเข้าสู่โรงเรียนเสือไหลเคอร์เป็นครั้งแรกครั้งหนึ่งเขาเคยสงสัยว่าเมื่อไหร่จะถึงคราวที่เขาต้องทำการทดสอบเพื่อเข้าสู่ฝ่ายในอย่างไรก็ตามในคราวนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งของหอเทพสมุทรแล้วแม้ว่าเขาจะมีอายุเพียงสิบเจ็ดปีก็ตามฮั่วหวีเฮาเอ่ยถามเหยียนเซาเจ๋อไปว่าผู้อำนวยการเหยียนท่านอยากให้ข้าทำการประเมินด้วยหรือไม่ฮั่วหวีเฮาถามแทบจะในทันทีเขารู้สึกอยากจะทำการทดสอบเหยียนเซาเจ๋อแสดงสีหน้าแปลกๆและหัวเราะพูดขึ้นว่าทำไมหรอเจ้าต้องการแสดงความแข็งแกร่งของเจ้าต่อหน้านักเรียนที่เข้าร่วมการประเมินนั้นหรือไม่แน่นอนว่าเจ้าสามารถทำได้ถ้าหากว่าเจ้าต้องการขณะที่เขาพูดเช่นนี้ผู้อาวุโสเสวียนและคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาพวกเขาเฝ้าดูฮั่วหวีเฮาเติบโตขึ้นฮั่วหวีเฮาเป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสมูและเป็นบุคคลสำคัญในกลุ่มเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์รุ่นใหม่ถ้าเขาไม่สามารถผ่านการประเมินของฝ่ายในได้แผนยอดนักรบมือฉกาจจะถือว่าล้มเหลวฮั่วหวีเฮาหน้าแดงและเขาพูดโต้กลับเบาๆว่าข้าข้าแค่กังวลว่านักเรียนคนอื่นๆจะพบว่ามันไม่ยุติธรรมถ้าหากว่าข้าไม่ทำการประเมินผู้อาวุโสเสวียนรู้สึกขบขันในขณะที่เขาตอบว่าพอแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบใดๆความจริงที่ว่าเจ้าสามารถชนะเดิมพันกับพรหมยุทธเทพมังกรได้พิสูจน์แล้วว่าเจ้าผ่านการทดสอบแล้วถ้าหากว่าข้าใช้สิ่งนั้นเป็นมาตรฐานคงไม่มีนักเรียนคนไหนสามารถสอบผ่านได้อย่างไรก็ตามยังมีการประเมินอื่นสำหรับเจ้าและจะยากกว่าการทดสอบฝ่ายในเมื่อถึงเวลาเจ้าจะต้องเดือดร้อนว่าหวีเฮาถามด้วยความสงสัยว่าการประเมินสำหรับข้างั้นเหรอมันคืออะไรรอยยิ้มของผู้อาวุโสเสียนเพิ่มขึ้นเขาพูดว่าเจ้าจะรู้เมื่อถึงเวลาเจ้าจะกลับไปที่หอเทพสมุทรกับเราไหมว่าหวีเฮาใส่หัวและตอบว่าไม่ข้าอยากเดินเที่ยวรอบๆโรงเรียนเพราะว่าข้าไม่ได้กลับมานานมากได้ผู้อาวุโสเสียนพยักหน้าและพูดต่อว่าเพื่อนร่วมทีมของเจ้าน่าจะรู้ว่าเจ้ากลับมาเป้ยๆและคนอื่นๆกำลังรอเจ้าอยู่ที่สำนักถังหลังจากที่เจ้าเดินไปรอบๆโรงเรียนแล้วเจ้าก็ไปหาพวกเขาครับหลังจากที่ผู้อาวุโสเสวียนบอกกับผู้หวีเฮาเพิ่มเติมแล้วผู้อาวุโสเสวียนก็หายตัวไปเป็นลำแสงผู้อาวุโสที่เหลือและผู้อำนวยการทั้งสองก็จากไปหลังจากกลับมาที่โรงเรียนพวกเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของฮั่วหวีเฮาอีกต่อไปพี่ใหญ่และทุกคนกำลังรอข้าอยู่ที่สำนักถังงั้นเหรองั้นข้าควรไปที่สำนักถังก่อนเมื่อฮั่วหวีเฮาคิดมาถึงเรื่องนี้เขาไม่ได้เข้าไปที่โรงเรียนแต่ว่าเขาหันกลับมาที่เมืองเสือไหลเคอร์ณจุดนี้มีร่างหนึ่งวิ่งออกมาจากโรงเรียนเสือไหลเคอร์และเคลื่อนไหวค่อนข้างรวดเร็วเมื่อฮั่วหวีเฮาหันกลับมาร่างนี้ก็มาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วนางเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงผอมเพรียวนางสวมชุดสีขาวพร้อมกับสายรัดสีเงินผมของนางถูกคลุมด้วยผ้าโพกหัวและนางก็สวมผ้าคลุมหน้าตอนนี้เป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิและทุ่งรอบๆโรงเรียนเสือไหลเคอร์นั้นก็ราบเรียบลมก็พัดแรงขึ้นในช่วงเวลานี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดามากที่ผู้หญิงจะสวมผ้าคลุมหน้าด้วยเหตุผลบางอย่างฮั่วหวีเฮารู้สึกราวกับว่าเขาเคยพบผู้หญิงคนนี้มาก่อนทันใดนั้นภาพบนศีรษะของหญิงสาวก็ถูกลมกระโชกพัดปลิวไปและลอยไปยังทิศทางของฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮายกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพื่อจับผ้าโพกหัวไว้ในขณะนี้ร่างกายของเขาแข็งทื่อเขาไม่สามารถละสายตาจากหญิงสาวคนนี้ได้อีกต่อไป ขณะที่ผ้าโพกหัวปลิวผมสีฟ้าอมชมพูของหญิงสาวก็พลิ้วไหวไปตามสายลมขณะที่นางอุทานออกมาผมของนางปกคลุมทั้งแผ่นหลังห้อยลงมาจนมาถึงบั้นท้ายของนางขณะที่นางหันหลังกลับดวงตาสีฟ้าอมชมพูที่ตื่นตระหนกเล็กน้อยของนางสบตากับสายตาของฮั่วหวีเฮาทันทีที่พวกเขาสบตากันฮั่วหวีเฮารู้สึกว่าวิญญาณของเขาได้ออกจากร่างของเขาไปแล้วความคุ้นเคยที่เขารู้สึกการจ้องมองที่สวยงามและความตื่นเต้นที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาทำให้เขาเกือบจะท่วมท้นไปด้วยอารมณ์คำว่าเทพีแห่งแสงแทบจะหลุดออกมาจากปากของเขาใช่แล้วทำไมฮั่วหวีเฮาถึงรู้สึกคุ้นเคยมากนางดูเหมือนเทพีแห่งแสงมากฮั่วหวีเฮาอยากจะขึ้นไปถอดผ้าคลุมออกจากใบหน้าของนางเจ้าหลังจากพูดคำง่ายๆออกไปฮั่วหวีเฮาก็พบว่าเสียงของเขาสั่นความตื่นตระหนกของหญิงสาวเกิดขึ้นเพียงครู่เดียวนางใช้มือข้างหนึ่งของนางจับผมโดยไม่รู้ตัวและยื่นมืออีกข้างไปทางฮั่วหวีเฮามือของนางขาวและยาวและดูคุ้นเคยมากใช่แล้วนางดูเหมือนกับเทพีแห่งแสงทุกประการฮั่วหวีเฮารู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของเขากำลังส่งเสียงครวญครางเอามันขึ้นมาให้ข้าเสียงอันไพเราะของหญิงสาวราวกับนกกำลังร้องเพลงฮั่วหวีเฮาคืนผ้าโพกหัวให้นางโดยไม่รู้ตัวก่อนที่เขาจะมีโอกาสเปิดปากพูดหญิงสาวก็หยิบผ้าโพกหัวจากเขาและวิ่งหนีไปชั้นของแสงสีทองถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของนางเมื่อถึงเวลาที่ฮั่วหวีเฮาสามารถตอบสนองได้ก็เหลือเพียงเงาของนางหวังซิวเอ๋อฮั่วหวีเฮาจำได้ชัดเจนว่าคำสามคำนี้ปักอยู่บนผ้าเป็นไปได้ไหมว่านางเป็นเมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้เขาไม่ลังเลอีกต่อไปเขาใช้กำลังที่เท้าของเขาร่างกายของเขาสั่นไหวขณะที่ไล่ตามเงาที่อยู่ไกลออกไปหญิงสาวคนนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองเสือไหลเคอร์หรือไม่หญิงสาวคนนั้นรวดเร็วมากเหมือนกับนกที่หวาดกลัวก่อนหน้านี้ฮั่วหวีเฮาเขาตกตะลึงชั่วครู่และเมื่อเขาเริ่มต้นเขาก็เห็นเพียงแผ่นหลังของหญิงสาวอย่างคลุมเครือเท่านั้นความเร็วที่รวดเร็วเช่นนี้อย่างน้อยนางต้องอยู่ในระดับราชาวิญญาณห้าวงแหวนหรืออาจจะเป็นจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนด้วยซ้ำหวังซิวเอ๋องั้นเหรอหวังตงนางเป็นพี่สาวฝาแฝดที่หวังตงพูดถึงใช่ไหมฮั่วหวีเฮาไม่ได้เชื่องช้าแต่เขาก็ยังมีความกังวลอยู่ในใจเพราะเขาไม่แน่ใจว่าเขาควรจะไล่ตามนางไปดีหรือไม่เขารู้ว่านางเป็นใครแต่นางไม่รู้จักเขามันไม่อวดดีเกินไปหน่อยเหรออย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นทันทีหลังจากที่ได้เห็นความงามของนางเพียงแวบเดียวความรู้สึกนี้เหมือนกับตอนที่เขาใช้ระบำเดี่ยวในน้ำค้างแข็งอาภรณ์จรัสแสงกับวังตงเป็นครั้งแรกและเขาได้เห็นเทพีแห่งแสงหวังตงไม่ได้โกหกข้าพี่สาวของเขาเหมือนกับเทพีแห่งแสงจริงๆนางสวยมากนางสวยมากจริงๆเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้อย่างน้อยก็คงไม่เป็นไรถ้าได้พบกับนางและถามนางว่านางเป็นพี่สาวของวังตงหรือไม่ด้วยความสัมพันธ์ของข้ากับวังตงข้าคงจะดูไม่อวดดีจนเกินไปว่าหวีเฮาเชื่อมั่นในตัวเองเขาก็เร่งไล่ตามนางอย่างสุดกำลังโดยไม่ลังเลอีกต่อไประยะทางจากประตูทางเข้าโรงเรียนเสือไหลเคอร์ถึงประตูเมืองเสือไหลเคอร์นั้นอยู่ไม่ไกลนักในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็เห็นร่างหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องชะลอความเร็วในขณะที่เข้าไปในเมืองสิบวินาทีต่อมาฮั่วหวีเฮาก็มาถึงประตูเมืองเสือไหลเคอร์เมื่อมาถึงที่นี่เขาต้องชะลอความเร็วลงแม้ว่านี่จะเป็นอาณาเขตของโรงเรียนเสือไหลเคอร์แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ยังเป็นคนธรรมดาสามัญและมันก็ไม่เหมาะสมที่จะวิ่งมาที่นี่ด้วยความเร็วของราชาวิญญาณเขาก้าวเข้าเมืองเสือไหลเคอร์อย่างรวดเร็วเมืองเสือไหลเคอร์พลุกพล่านไปด้วยผู้คนเขามองไปรอบๆแต่ไม่พบหญิงสาวคนนั้น หน้าผากของฮั่วหวีเฮาย่นในบรรดาผู้คนจำนวนมากแม้ว่าเขาจะเปิดใช้พลังจิตตรวจจับของเขาแต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะหาใครสักคนท้ายที่สุดแล้วพลังจิตตรวจจับของเขาไม่ใช่การมองเห็นปกติเขาไม่สามารถเห็นใบหน้าผ่านพลังจิตตรวจจับของเขาได้และเขาไม่ได้ล็อกกลิ่นอายของหญิงสาวก่อนหน้านี้ว่าหวีเฮาเกาหัวของเขาเขารู้สึกหงุดหงิดและผิดหวังอย่างมากบางทีพวกเขาอาจไม่ได้มีโชคชะตาที่พบกันในตอนนี้อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เศร้าโศกขนาดนั้นเพราะเขาจะได้พบเพื่อนๆของเขาในเร็วๆนี้ว่าหวีเฮาคิดในใจว่าเวลาผ่านไปสองปีแล้วตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างไม่รู้ว่าพี่ใหญ่และพี่สามสบายดีไหมนอกจากนี้ยังมีพี่สาวสี่พี่สาวห้าหวังตงไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าอยู่ที่สำนักถังข้าจะไปที่สำนักถังก่อนดีกว่าเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็หยิบแผนที่ออกมาจากสะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์ของเขาซึ่งเป้เป้ได้มอบมันให้กับเขาและมีรายละเอียดเส้นทางไปยังสำนักถังภายในเมืองเสือไหลเคอร์ที่วาดไว้สำนักถังครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวภายในเมืองที่ดินของเมืองเสือไหลเคอร์ก็มีค่ามากและความจริงที่ว่าพวกเขาสามารถเป็นเจ้าของที่ดินพื้นหนึ่งถือเป็นการปฏิบัติที่พิเศษจากโรงเรียนเสือไหลเคอร์ที่มีต่อพวกเขาว่าหวีเฮาก้าวเดินไปทั่วเมืองมีคนจำนวนมากที่เดินไปมาในเมืองร้านค้าข้างถนนดูเหมือนจะเป็นที่นิยมมากขณะที่ว่าหวีเฮากำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางของสำนักถังในร้านที่อยู่ไม่ไกลดวงตาที่สวยงามคู่หนึ่งจ้องมองมาที่เขาดวงตาคู่นี้มองเขาขณะที่เขาหายไปจากปลายของถนนก่อนที่บุคคลนั้นจะก้าวออกจากร้านนางตบหน้าอกที่อบอิ่มของนางเบาๆราวกับว่านางดีใจที่สามารถหลีกเลี่ยงเขาได้ดวงตาของหญิงสาวเบิกบานด้วยความสนุกสนานลึกลับขณะที่นางเดินไปที่ถนนสายอื่นเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ